เราก็คงจะทราบกันแล้วว่าสภาวะโลกร้อนเกิดจากการที่มีก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศมาก และก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงในระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนี้ ที่จริงแล้วหากเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โลกของเราก็จะกลับมาสู่สภาวะสมดุลได้ในเวลาไม่นานนัก ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่ารักษาตัวเองของโลกแต่เนื่องจากปัจจุบันนี้มนุษย์เร่งผลิตก๊าซเรือนกระจกออกมามากเกินไป จนเกินขีดความสามารถที่โลกจะเยียวยาตัวเองได้ทัน โลกของเราในปัจจุบันจึงมีสภาพอย่างที่เราเห็น และเป็นปัญหาที่กำลังน่าเป็นห่วง กล่าวโดยสรุปก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนในครั้งนี้ ก็คือมนุษย์นั่นเอง ทั้งนี้เราซึ่งเป็นมนุษย์ และเป็นสาเหตุหลักของปัญหาที่เกิดขึ้น จะมีวิธีการอย่างไรในการจัดการกับปัญหาโดยที่ไม่นิ่งดูดาย อาจารย์รัชตะมั่งมีชัยและคณะนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร จึงได้คิดพัฒนารถยนต์สำหรับศตวรรษใหม่ โดยเป็นการแปลงโฉมรถตุ๊กๆ อันเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งจากเดิมที่เคยใช้เครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะ ที่มักจะก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม หรือแม้ว่าในปัจจุบันจะมีการหันมาใช้เชื้อเพลิงจากก๊าซ เอ็น จี วี หรือว่า แอล พี จี แล้วก็ตามมาทำให้กลายเป็นรถยนต์ประหยัดพลังงาน และก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าระบบพลังงานร่วม หรือเรียกกันสั้นๆว่า รถตุ๊กตุ๊กไฮบริด ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของรถยนต์มลพิษต่ำ และเหมาะที่จะนำมาวิ่งในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือว่าหน่วยงานราชการ เช่นในโรงเรียน มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาล รวมไปถึงเขตเมืองที่มีการจราจรคับคั่ง
ตอนแรกเลยเนี่ยตอนที่เริ่มทำเนี่ยมันน้ำมันยังราคาปีไหนผมจำไม่ได้แต่ว่าน้ำมันมันราคาประมาณยี่สิบกว่าบาท และเราคิดว่าคิดว่าในตอนนั้นคิดว่ามันน้ำมันมันน่าจะราคาแพงขึ้น แต่ก็ไม่ทราบว่าจะแพงขนาดนี้นะครับแล้วเราก็มามองว่าเอคือเซ็กคือส่วนของยานยนต์เนี่ยเป็นส่วนของการใช้พลังงานที่มากที่สุดในโลกนะครับแล้วเราก็จะมามองดูเอ๊ะเราจะลดพลังงานของการที่จะใช้ในการขนส่งเนี่ยได้ได้ยังไงบ้าง ซึ่งตอนนั้นมันก็มีเทคโนโลยีไฮบริดนะครับไอ้ที่ที่เรารู้ปัจจุบันนี้คงรู้จักกันดีแล้วล่ะนะครับแต่ตอนนั้นยังยังอันดับแรกเลยของการทำวิจัยก็คือเราอยากรู้ว่ามันประหยัดจริงไหมไอ้เจ้าเทคโนโลยีนี้นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำ อันที่สองต่อมาคือเอ๊ะเราจะเราจะทำใส่รถอะไรนะครับ ทางด้านเทคนิคเนี่ยในการที่จะทำรถขึ้นมาสักคันโดยที่ดัดแปลงทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับก็คือมันต้องใช้โรงงานที่ ที่แบบว่าเราบอกว่าอยากจะเอาเครื่องยนต์วางตรงนี้เขาก็วางให้เราได้อยากเอาแบตวางตรงนี้เขาก็วางให้เราได้คือไม่ก็คือไม่มีข้อจำกัดว่า จะทำอะไรคือเขาต้องทำได้ตามที่เราใจเราอยากได้ทุกอย่างนะครับนั่นเป็นต้องเป็นลักษณะของโรงงานอุตสาหกรรมที่ประกอบรถยนต์ ซึ่งถ้าเราไปให้โรงงานอุตสาหกรรมที่ทำอยู่โตโยต้าเขาคงไม่ทำให้เราแน่เพราะเราทำเพียงคันเดียว เราก็หันมามองเอ๊ะใครจะทำให้เราได้มั่งนะ มันก็มองกลับไปที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย ซึ่งเราก็มองเห็นรถตุ๊กๆซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่จะเป็น เอส เอ็ม อี นะครับก็คือเขาพอคุยกับเราได้พอคุยกันรู้เรื่องคนไทยพอคุยกันได้ นะฮะ ก็ไปคุยกันก็โอเคเขาเขาทำได้เพราะเขาทำอยู่แล้วแค่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยคันเดียวเขาก็รับทำนะครับอันนี้เหตุผลด้านเทคนิคข้อที่หนึ่ง แล้วปีนั้นมันรู้สึกก็จะเป็นปี Amazing Thailand ก็คือมันจะไปเข้ากับ ธีมของทางททท.พอดีที่ว่าเมืองไทย Amazing ก็คือรถตุ๊กๆก็จะถูกชูโรงด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของการเลือกเทคนิคปัญหาครั้งแรกครับผม ปีหนึ่ง ปีหนึ่งในการทำนะฮะแต่ว่าให้ทำให้วิ่งได้ให้ทำให้เสร็จเนี่ยใช้อยู่ที่สามเดือน สองสาม เดือน สี่ สองสาม เดือนเองนะครับแต่ว่าไอ้หก เจ็ด แปดเดือนเนี่ยคือวิ่งไปซ่อมไปวิ่งไปซ่อมไปมันไม่เสถียร นะฮะวิ่งไปพังวิ่งพังวิ่งพังวิ่งไปแล้วกลับไม่ได้ ต้องลากกลับไอ้อย่างเงี้ยหกเจ็ดเดือนที่ต้องที่ต้อง ที่ต้องทำการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินสายใหม่ รถไฮบริดคันนี้เห็นเล็กๆนะฮะแต่สายไฟข้างในเป็นเป็นร้อยร้อยเมตร นะฮะเดินใหม่วนไปวนมาอะไรนะฮะ อุปสรรคปัญหาเยอะฮะเยอะตั้งแต่ตั้งแต่สร้างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกคือรถจะหาอู่ก็หายาก นะครับแล้วก็ปัญหาหนักที่สุดก็คือเรื่องของการทดสอบ นะครับเรื่องการทดสอบนะครับไอ้ประกอบประกอบในบ้านเราประกอบอยู่ในรถตุ๊กๆไม่เท่าไหร่หรอกดีไซน์มันคือไอ้ตอนที่เราลงมือทำนั่นหมายความว่ามันเสร็จแล้วเสร็จอะไรที่นี้ก็หมายถึงว่าเราคิดเสร็จแล้วก็แค่เป็นประกอบแค่นั้นเองแต่ไอ้ตอน test ให้มันเป็นไปตามที่เราคิดเนี่ยแหละ มันมันมันต้องไป test บนถนนจริงมันอันตรายมันอันตรายอันนั้นก็ยังกลัวๆอยู่เหมือนกันกลัวให้ทำอีกก็ยังก็ยังกลัวๆอยู่นะครับคือไม่มีการไม่ไม่ได้ขอรถตำรวจให้นำหน้ามันทำเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเราทดสอบนานมากไอ้ไอ้การทดสอบเนี่ยอันตรายแล้วก็เป็นอุปสรรคด้วย เอ่อก็ตามที่ดีไซน์ก็ได้ตามที่ดีไซน์นะฮะก็คือตามที่ได้ออกแบบไว้ก็คืออัตราการสิ้นเปลืองของรถไฮบริดคันนี้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสามารถชาร์จไฟบ้านได้ นะครับสามารถวิ่งโดยเป็นทำตัวเป็นรถไฟฟ้าเฉยๆเลยได้ไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับ เหมาะกับการวิ่งวิ่งวิ่งภายในโรงเรียนวิ่งในมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลคือเป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งได้